น่าโดนมาก นี่ <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยไม่รอดอ่ะ <laughs> ส่งเงี้ย ยักษ์ยางก็เก็บปลาจิ๋วได้นะครับ ของบอกของมันต้องมี โอ้โหช่อนอ้วนปุ๊กเลยอ่ะดูดิ ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมเนี่ยครับ หนึ่งแต้ม <laughs> โอ้โหปลาหน้าเนี้ยมันเริ่มหมดแล้วเนี่ยคือ กัดยากแล้วนะเริ่มกัดยากแล้วแต่ก็กัดนะครับยักษ์ยางครับผมใบหลิวตีน้ำดังครับเรียกปลาช่อนได้ดีมากเลยโอเคครับผม สุดยอดมากครับ